สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ สัตว์เลี้ยงของเราครับ ก็ เข้าสู่ปีที่2นะฮะสำหรับ การเลี้ยง ถามว่าประสบความสำเร็จไหมจริงๆมันจะประสบความสำเร็จแหละครับ ต้องใช้คำว่ามันจะนะฮะ แม่เราก็ละหลวมกันนะครับเพราะว่าสมัยก่อนที่เรา มาบุกเบิกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นป่าหมดเลย แล้วก็ขอบๆนี่นะครับรอบชิดตรงนี้ จนมัน สะอาดสะอ้านขึ้นนะฮะแล้วก็เอาเป็ดมาลงเอาไก่มาลงนะครับ ตอนแรกก็เลี้ยงไก่ไป 2-3 ตัวเนาะ ก็ขยับมาเป็นร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กลับสู่สภาพเหมือนเดิมนะฮะก็ประมาณ 5-6-7 ตัว เนื่องจากแขกไม่ได้รับเชิญเนี่ยนะครับมาจัดการของเรา นะฮะพูดไปเดี๋ยวก็โดนอีกนะฮะฉะนั้นก็ต้องเลี่ยงหน่อยเนาะ ไม่ได้รับเชิญก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือ บางครั้งบางที แต่ก่อนมามันไม่มีอะไรรบกวนเลยนะฮะไก่เป็ดมันก็อยู่ปกติผมก็ปล่อยปกติเลยนะฮะปล่อยแบบนี้แหละครับ ปล่อยไม่ต้องมีอะไรคั่นนะฮะ หลังจากนั้นโอ้โห 5-6 รอบนะครับมันก็หลายครั้งเกินไปจนทำให้ต้นทุนเรามันก็ลดน้อยถอยลงนะครับแทนที่มันจะเดินหน้ามันนี่มันถอยหลังนะฮะแล้วก็นับหนึ่งใหม่ ก็เลย ล้อมนะครับอันนี้ใช้อวนนะฮะ ใช้อวนล้อม โอ้ยตอนแรกก็กะว่าจะ ซัดเต็มที่เลยนะครับลงทุน พอเช็คราคานู่นนี่นั่นไปนะครับ โอ้ 20,000 ไม่พอนะฮะ โครงเหล็ก สังกะสีหรือกระเบื้องหรือจะเอาอะไรหรือตาข่ายไล่ไปไล่มาก็ไม่พอฮะก็เลย เบรกก่อน ก็เลยใช้สังกะสีเก่าไปก่อนนะครับ ตีขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ตอนแรกมันมีชั้นเดียวนะครับ ซึ่งศัตรูเขามองเห็นฮะ พอมองเห็นปุ๊บโอ้โหคอกนี้แหละครับคอกอาถรรพ์เลยฮะ หมดเลยนะครับเกลี้ยง กี่ตัวตอนนั้นน่าจะ 50-60 นะครับ ตอนนี้ก็เลยไปสั่งเป็ดมาใหม่เป็ดสาวนะฮะ60 ตัว ตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้วครับ สั่งมาอาทิตย์หนึ่งเป็นเป็ดสาวนะฮะก็มาเลี้ยงอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มไข่ตอนนี้ก็ประมาณ 30-40 ฟอง นะฮะ ตอนนี้ที่กล้าปล่อยเพราะว่าผมอยู่นะฮะ ถ้าอยู่ไร่อยู่แล้วก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยนะครับมีปัญหา แต่ตรงนี้ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอน้ำแห้งมันก็จะมองเห็น ดินไปอีกนะฮะ ก็เลยปิดตายครับฝั่งนี้ แล้วก็ ตรงคอกก็น่าจะปลอดภัยมากขึ้นครับสำหรับคอกไก่ นะครับก็ลงไก่พันไข่มาด้วยนะฮะ แต่ก่อนมันจะโล่งกว่านี้เนาะถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆนะครับลองไปย้อนดูแล้วกันนะฮะ ก็อาจจะมี นี่นะครับไก่ชนบ้างนะฮะ ที่แซมมาเขาฝากมาก็เก็บไว้นะครับแล้วไก่พันไข่ก็ยังไม่ไข่ครับ นี่นะฮะ ผมว่าเป็ดนะครับถ้าเขาได้นี่นะมาดูไก่ก่อน นี่ฮะคอกก็จะเข้ามาตรงนี้ นี่ฮะ ก็จะกว้างหน่อยแต่ว่าอยู่กับไก่บางทีไก่เขาก็เตะนะฮะ นี่นะครับตรงนี้เขาก็จะไปไข่ตรงนี้แหละฮะ รกหน่อยนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันปลอดภัยขึ้น กรอบชิดมองไม่เห็น แล้วก็ป้องกันในได้ระดับหนึ่งครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนนอนเฝ้าแล้ว ก็จะเริ่มดีขึ้น นะครับ นี่ฮะ ไก่มันก็ไม่อยู่ของมันนะครับมันเคยอยู่ตรงนั้น เป็ดก็ปล่อยได้ครับ ผมว่าเขาได้เล่นน้ำนะฮะเขาคลายเครียด เป็ดไม่เครียดเป็ดก็จะไข่แล้วก็มีพวกหอยพวก อะไรล่ะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ พวกผักพวกหญ้าอย่างนี้นะครับ ก็จะกินตรงนี้ไป นี่นะครับ ตรงหญ้าตรงอะไรอย่างนี้ ไก่ก็ออกไปหากินตรงนู้นนะครับ เนี่ย ก็ ถือว่า ครั้งนี้นะฮะที่ลงเป็ดเพิ่มไป คิดว่านะ ถ้าไม่มีอะไรอุปสรรคนะครับ ก็จะเริ่มขยับขยายได้ไปเรื่อยๆนะฮะกะว่าจะลง200ตัวนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับ เอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับนู่นฮะ ตรงนู้นก็คือปลากระชังปลาอีกนะฮะ เนาะตรงนู้นนู่นครับ กระชังปลา ก็หลายอย่างครับที่ทำมันก็เลยโอ้จะลงตรงนี้ก็เผื่อมันทางนี้มันไม่ work เราก็จะได้มีที่พึ่งฝั่งนู้นนะฮะ ก็เลยอ่ะเอามันทั้งสองเลยนะครับเกษตรมันต้องเดินให้สุดแต่ว่าค่อยๆเป็นแหละครับดีแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็ดตอนนี้ก็กินเปลืองหน่อยครับเปลืองในเรื่องของอาหารเพราะมันเป็ดสาว เราก็ต้องอัดอาหารเข้าไปนะครับหญ้า ส่วนใหญ่ผมจะใช้หญ้าหวานเนาะ ผมว่าหญ้าเนเปียมันแข็งไปครับหญ้าหวานก็จะมาสับๆให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วครับเครื่องบด เครื่องสับหญ้าเนาะหญ้าแล้วก็หยวกกล้วยเป็นบางครั้งแต่เปลี่ยนอาหารบ่อยก็ไม่ดีนะครับเป็ด ปล่อยเปลี่ยนอาหารบ่อยก็จะชะงักการไข่ครับ เหมือนเขาต้องปรับอะไรไม่รู้ เหมือนไข่อยู่ดีๆนะครับเราเปลี่ยนอาหารปุ๊บอ้าวชะงักอีกแล้ว สมมติว่าวันนี้30เนี่ยครับพรุ่งนี้ก็จะลดเหลือประมาณ10กว่าเลยนะฮะ ลองดูแล้วครับ ครั้งหนึ่งผมใช้หยวกกล้วยนะครับสับแล้วก็ผสมอาหารเหมือนเดิมนะฮะ อ้าวไข่ลดลงนะฮะแต่พอกลับมาหญ้า 2-3 วันก็เพิ่มขึ้นมา มันเป็นปัจจัยอย่างนี้จริงๆแล้วครับ เพราะว่าหญ้ามันน่าจะมีโปรตีนเยอะกว่า เนาะ อาหารสัตว์เต็มที่นะครับหมายถึงว่าเวลาเรากินให้เขากินตอนแรกผมก็ กินแบบเอ๊ะมันอิ่มแล้วก็คงพอ แต่ไม่ได้ครับต้องให้แบบ ให้มันเหลือ เหลือเขาก็จะเล่นกินเรื่อยๆแหละครับจนหมด อันนั้นเป็ดถึงจะไข่นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปต่อนะฮะสำหรับเรื่องของเป็ดส่วนใครที่ อยากจะลองทำเกษตรดูนะครับ อันดับแรกผมว่าหนึ่งใจต้องมาก่อนเนาะ ใจนะฮะ รักหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไปสักพักหนึ่งเลิกกิจการไม่เลี้ยงแล้วนะฮะมันก็จะ ทำให้เสียเวลาเฉยๆนะครับ ฉะนั้น หนึ่งใจมาก่อนนะฮะสองค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับก็เลี้ยงกินในครัวเรือนก่อนเนาะ ถ้าเป็ดมันไข่ไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วครับไก่ไข่หรือไก่มีปลามีอะไรอย่างงี้นะฮะ ทำเล็กๆไปก่อน อย่าเพิ่งไปแบบตุ้มเลยนะฮะมันเจ็บหนักครับเพราะทุกวันนี้มันใช้ต้นทุนเยอะ ฉะนั้นก็ค่อยๆครับค่อยๆทำในครัวเรือนเสร็จเหมือนผมฮะ เอาไข่เป็ดมา ก็ในครัวเรือนก่อนเอ้ยเหลือเฮ้ยคราวนี้มันเหลือเยอะ คราวนี้ก็ขายครับขายทุกวันนี้ต้องรอคิวนะครับเพราะว่า ผลิตไม่ทันนะลูกค้าเยอะเหลือเกินเอาแต่ในหมู่บ้านนี่ก็เยอะแล้วนะครับ ก็ขยับไป ตำบลอำเภออย่างนี้นะครับ แต่ในหมู่บ้านก็ไม่หมดแล้วครับ <laughs> นั่นแหละฮะค่อยๆไปครับ นะอย่าเดินแรงครับเดินช้าๆแต่ว่าให้มันมั่นคง เกษตรยังไงมันก็อยู่ยั่งยืนครับสร้างแหล่งอาหารไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะ อย่างน้อยไม่ต้องไปซื้อเขาเราอยู่ได้แล้วครับ เนาะถามว่าทุกอย่างมีต้นทุนมีต้นทุนหมดครับแรกๆเป็ดที่เราเลี้ยงเนี่ยนะฮะ เป็ดที่เราเลี้ยงเราเลี้ยงเขาไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆประมาณเดือนนึงเราต้องลงทุนเยอะหน่อย นะฮะลงแรงลงอะไรเยอะหน่อยแต่พอเขาไข่แล้วเราก็ลดอาหารลงได้ครับหาอาหารที่มันลดต้นทุน ต่อไปนี้เขาก็จะเลี้ยงเราแล้วครับเนาะผมว่าการลงทุนกับเป็ดมันดีอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือเขาทำเงินให้เราจริงฮะ เหมือนเขาเรียกอะไรฮะคุณไปนอนกลางคืนเนาะ นั่นแหละครับเขาทำเงินให้เราตอนนั้นนะฮะก็คือเขาไข่มามันก็คือเงินแหละครับ เนาะ ไข่ก็ขึ้นขึ้นลงลงครับตาม ต้นทุนอาหาร อาจจะ120 130ต่อแผงนะฮะ140 150แล้วแต่ นะต้นแต่ผมก็ขายในชุมชนแค่130นะครับไข่ใบใหญ่นะฮะ ถ้าเป็นเบอร์ก็ประมาณเบอร์เท่าไหร่เบอร์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับเบอร์0หรือเบอร์4นะไม่แน่ใจนั่นแหละครับตามนั้น อ่ะนี่ก็คืออัปเดตให้ดูนะครับ ไปได้เรื่อยๆครับเกษตรนะฮะใครที่สนใจหรือว่า อยากจะลงทุนนู่นนี่นั่นคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปแล้วกันเนาะขอบคุณนะครับที่ติดตามครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ